ใน part แรกจะมาอธิบายถึง CPU Center Processor Unit และนี่คือสิ่งที่ควรดูก่อนคุณจะเสียเงินซื้อ CPU อ๋อ คลิปนี้สอนเล่นเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับการประกอบคอมในชีวิตจริง สองค่านี้เลขยิ่งเยอะยิ่งดี Socket ชื่อรหัสช่องใส่ CPU ถ้า Socket ของ CPU กับเมนบอร์ดไม่ตรงกัน ใส่ด้วยกันไม่ได้ อย่าฝืนใส่แม้แต่นิดเดียว เพราะคุณจะเสียเงินฟรี ค่าการกินไฟ เลขเยอะกินเยอะ แต่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ อย่างต่อไปคือสิ่งที่แตกต่างจาก CPU ในชีวิตจริง อย่างแรกก็คือ CPU ในชีวิตจริงที่มี iGPU อยู่ข้างใน แต่ในเกมนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ iGPU ต้องมีการ์ดจอเท่านั้น ย้ำว่าต้องมีการ์ดจอแยก ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ i9 11900K ที่มี UHD Graphics 750 อยู่ในตัว แต่ในเกมไม่สามารถเสียบช่อง HDMI ได้ เพราะฉะนั้นแกไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้การ์ดจอ on CPU เด็ดขาด
ไม่
แกมันเพียงแค่ ข้อมูลขยะในฮาร์ดดิสก์ของฉัน แต่ว่าของจริงมันมีกราฟิกอยู่ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องมีการ์ดจอ แกไม่มีสิทธิ์จะมีการ์ดจอใน CPU อย่างที่สองถึง CPU ของคุณจะกากจะเย็นแค่ไหน แต่ถ้าไม่มี heatsink ติดแม้แต่อันเดียว มันก็จะใช้การไม่ได้ทันที อ่ะ เรามาดู นี่ Celeron นะเนี่ย ช้ากว่า Pentium อีก
Are the key. In your arms is where I need to be free.
นั่นจอฟ้าเลย
Feeling all the light.
จำใส่กาวลาหัวเอาไว้ แกต้องใส่ CPU cooler ตลอดเวลา แล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์มาใช้การ์ดจอใน CPU เด็ดขาด เพื่อให้ได้คอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์แบบ คอมจะได้ไม่พังจนถึงวันนี้
แต่ว่าผมไม่มีมัน ผมก็อยู่ได้นะครับ
หุบปาก สักวันแกก็ต้องพัง
แต่ผมอยู่ ไม่มีสิทธิ์ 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 พอเถอะ อย่างที่ 3 CPU ที่มีตัว F กับไม่มีตัว F ราคาเท่ากัน แต่ความเป็นจริงแล้วตัว F นั้นจะถูกกว่า เพราะตัว F นั้นไม่มีการ์ดจออยู่ในตัว แถมคะแนนตอนทดสอบ 3D Mark ก็ไม่เห็นจะต่างกันเลยสักนิด เพราะฉะนั้นตัว F กับไม่มี F เหมือนกันครับในเกม ขอบคุณที่รับชม
As we can.